หิมะมันตกอีกแล้วพี่น้อง ดู ขาวโพลนเลยบนเขา ข้างล่างก็จะเย็นเยือก ถ่ายที่หลังคอนโดพี่น้อง เดี๋ยวก็แดดดี เดี๋ยวก็ฝนตก หิมะตกพี่น้อง เนี่ย อากาศแบบนี้จะไปทำงานยังไง พอหิมะเริ่มละลายหน่อยนึง ไปทำงานก็อากาศก็เย็นชื่น เย็นเยือกนะ ดูท้องฟ้า ท้องฟ้านี่เป็นน้ำเลยนะ จะไปไหนได้ ดูสิ อากาศแบบนี้นะ ตรงที่ไม่มีต้นไม้นั่น เหมือนเอาขี้เถ้าไว้ปาไว้เลย ที่ตรงไหนที่มีต้นไม้ก็จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย นะ ตรงนี้มีต้นไม้ก็จะเป็นแบบนี้